สวัสดีค่ะ นิวส์เองค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำเดือนตุลาคม 2566 ของชาวราศีกุมภ์นะคะ วันเดือนปีเกิดราศีเช็คได้ที่ใต้คลิปเลยขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็การดูดวงของเราเป็นการดูดวงโดยภาพรวมนะ ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นต้องเข้าใจตรงกันว่าย่อมมีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าเดือนนี้ชาวราศีกุมภ์มีเรื่องอะไรน่าสนใจบ้าง ขอดูแบบ general ก่อนนะคะ ไพ่ผู้ชาย ไพ่ สมอเรือ The Anchor แล้วก็ ไพ่โลงนะคะ เดือนนี้นะคุณอาจจะมีเรื่องมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะ จากผู้ชายในชีวิตของคุณ อย่างเช่นเจ้านายพ่อหรือเพื่อนที่เป็นผู้ชายหรือแฟนถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่เรียกว่าตัดสินใจเอาไว้แล้วอาจจะมีการเลื่อนหรือมีการ cancel เกิดขึ้น ก็อาจจะต้องเตรียมตัวหาแผนสำรองว่าต้องทำแบบไหนยังไงนะคะ ใครที่มีนัดก็ต้องเช็ควันดีๆ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนแต่ว่าไม่มีปัญหานะคะ แค่เลื่อนแค่เปลี่ยนหรือ cancel บางสิ่งบางอย่าง แต่เดี๋ยวมันก็จะมีโอกาสได้กลับมาทำใหม่ หรือทำให้มันสำเร็จเรียบร้อยในเดือนนี้นะคะ เอาล่ะ แล้วมาดูเรื่องงานกันดีกว่า งานนะคะของชาวราศีกุมภ์ไพ่ใบแรกของคุณเป็นไพ่5เหรียญ ไพ่ The Moon แล้วก็ไพ่ The Death คุณพระช่วยสถานการณ์เดือนนี้การงานไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะ มีเรื่องอึดอัดไม่ค่อยสบายใจ เขาเรียกว่าให้ระวังเดือนนี้จะมีที่ปัญหากับที่ทำงาน บางคนถึงขั้นอยากจะลาออก หรือบางคนหมดสัญญาอะไรอย่างเงี้ย มีการเปลี่ยนแปลงมีการปรับ หรือคุณอาจจะ เรียกว่างานเอางี้ ถ้าคุณ มันจะมีกลุ่มคนบางคนที่อาจจะต้องออกจากงาน ลาออกหมดสัญญา ไม่ต่อสัญญาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนื่องหรือว่า คุณรู้สึกไม่โอเคกับที่ทำงาน หรือว่ามันอาจจะไม่ใช่ว่ามีปัญหานะคะ แต่หมายถึงว่าสัญญามันสิ้นสุดไปแล้วหมายถึงต้องเปลี่ยนหรือทำอย่างอื่น อันเดิมก็จะถูก cancel ยกเลิกไปอย่างนี้เกิดขึ้น ถ้าคุณที่ทำงานในบริษัทเป็นพนักงานประจำอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง คือการโปรเจกต์บางอย่างอาจจะนิ่งอาจจะเงียบ หรือว่าต้องไปทำอย่างอื่น หรือต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมหาเอกสารเพิ่มเติมมาก่อนที่จะลงมือทำได้ ให้มันบอกถึงความขาดอยู่นะคะ ใครที่กำลังตั้งใจจะทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ดีไซน์อะไรใหม่ๆ โปรเจกต์นี้อาจจะถูก cancel แล้วคุณจะต้องไปหาข้อมูล information บางอย่าง หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ข้ออ้างอิงบางสิ่งบางอย่างเพื่อมาทำถึงจะกลับมาทำได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้มันต้องถูกยกเลิกไปก่อน หรือบางคนอาจจะมีการลาไปเรียนต่อ หรือไปอบรมในเดือนนี้นะคะ ก็จะเงียบๆไป ไม่ได้หมายความต้องลาออกนะคะ อาจจะแค่พักไปเรียนต่อหรือไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแค่นั้นเองนะ หรือบางคนอาจจะป่วยลาป่วยพักอยู่บ้านอย่างเงี้ยก็มีนะคะ โอเค แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการ คุณอาจจะต้อง เขาเรียกว่ามีการเริ่มต้นใหม่ ปัญหาเดิมๆของคุณที่มันสะสมมาที่มันขาดทุนมาตลอด หรือว่าลูกค้าอาจจะเริ่มซาลง คุณจะเห็นแล้วว่าทางของมันตัน อาจจะต้องมีการปรับปรุง Ace of Wands หมายถึงการเริ่มต้นนะคะ หนทางยังมีอยู่ ไม่ได้หมายความว่าต้องตันนะ เพียงแต่คุณจะต้องปรับเปลี่ยน อาจจะปิดร้านนี้ หรือว่ายกเลิกรายอาหารรายสินค้าบางสิ่งบางอย่างแล้วมาเริ่มต้นใหม่ ซึ่งมันก็มีทางออกอยู่ แต่ว่าไม่ควรไพ่บอกว่ามัน อะไรบางอย่างที่มันทำแล้วมันมีปัญหาก็ควรจะยกเลิกในตอนนี้อย่าดันทุรังทู่ซีไม่งั้นมันจะเป็นภาระเกินตัวของเราสำหรับท่านที่กำลังมองหางานนะคะเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเงียบนะแต่ไพ่บอกว่าอย่าตกใจอย่ากลัวมันก็จะไปเงียบอยู่ประมาณนี้เป็นในช่วงระยะหนึ่งไม่มีใครติดต่อหรือว่าด้วยปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้การติดต่อสื่อสารมาล่าช้าแต่โอกาสดีๆของคุณมันจะมาในช่วงประมาณสักปลายเดือนนะคะมีโอกาสที่จะเจองานใหม่หรือว่าได้ถูกเรียกสักทีหรือใครที่ถูกขึ้นบัญชียาวๆก็มีโอกาสได้เรียกชื่อนะคะหรือว่าคุณไปสัมภาษณ์งานหลายที่แล้วไม่ประสบผลสำเร็จสักทีในช่วงทั้งเดือนเลยปลายเดือนมีโอกาสที่จะเจองานที่เหมาะกับเราแล้วก็ได้สักทีค่ะ นักเรียนนักศึกษาเป็นอย่างไรบ้างนักเรียนนักศึกษาช่วงนี้นะคะไพ่บอกว่าเป็นช่วงที่คุณจะสมองคุณเปิดรับได้ดีมากแต่ปัญหาก็คือ มันแล้วแต่อารมณ์อะบางทีเรียนไปแล้วคุณก็รู้สึกเบื่ออยากพักอยากนิ่งมากกว่าแต่ถ้าคุณเรียนบอกเลยว่า เข้าสมองได้ดีมาก แต่มันก็มาพร้อมกับเดวิลเนาะขี้เกียจแล้วก็อยากจะหาทางลัดซะมากกว่าบางวันขยันบางวันขี้เกียจอะไรเงี้ยชอบใช้ความขยันไปในทางเพื่อทำยังไงฉันจะสามารถ ขี้เกียจหรือว่าได้คะแนนดีโดยไม่ต้องฝึกซ้อมหรือต้องอ่านอะไรเงี้ยจะต้องดังนั้นไพ่บอกว่าถ้าคุณไม่เตรียมตัวดีๆหรือไม่ตั้งใจอาจจะไม่ประสบความสำเร็จอาจจะได้คะแนนน้อยนะคะ อยากจะให้คุณศึกษาหาความรู้ทำสมาธิอย่างไพ่นี้เนาะ ทุ่มเท แล้วก็พยายามทำอ่านหนังสือหรือเตรียมตัวให้สม่ำเสมอจะดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยว Devil เข้ามานะคะ Devil คือไม่ประสบความสำเร็จหรือแม้กระทั่งใครที่กำลังจะโกงข้อสอบหรือทำอะไรที่ไม่ค่อยชอบมาพากลสักเท่าไหร่ระวังโดนจับได้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องเงินกันบ้าง เงิน Tower Wheel of Fortune แล้วก็8ไม้เท้าขึ้นมาอย่างนี้ค่ะไพ่บอกว่าเดือนนี้นะคะช่วงต้นเดือนให้ระวังล้มละลายไพ่ มีเรื่องที่มันพังเสียหายแล้วคุณจะต้องไปจัดการไปแก้ไขเอาเงินไปเติมหรือว่าสิ่งที่คุณลงทุนไว้อาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรในช่วงแรกๆก็จะเป็นอยู่ประมาณครึ่งเดือนนั่นนะคะต้องรับมือเอาไว้แล้วเดี๋ยวพอมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นพอ Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วโอกาสของคุณจะมาถึงในการหาเงินหรือว่าการที่จะลงทุนหรือจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างก็จะมีโอกาสเข้ามาในช่วงนั้นแต่อยากจะให้ระวังการใช้เงินหรือเงินหายเข้าของพังเสียหายแล้วต้องใช้เงินซ่อมแซมในช่วงต้นเดือนต้องระมัดระวังเอาไว้ให้ดีช่วงแรกของคุณนะคะเดือนนี้ เขาเรียกว่าหาเงินไม่ทันอาจจะต้องมีการทำรับงานพิเศษรับจ็อบ OT หรือทำหลายอย่างในพร้อมๆกันเพื่อที่จะหาเงินมาให้พอในเดือนนี้นะก็เตรียมรับมือเอาไว้แล้วกันอาจจะไม่ใช่เกิดขึ้นกับทุกคนนะคะแต่ว่า ความลำบากของมันความขัดสนของเงินปัญหาเนี่ยมันก็จะมากน้อยตามดวงชะตาของเราแต่ละคนแต่ช่วงปลายเดือนทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นค่ะบางคนนะคะถ้าย้ายบ้านใหม่อาจจะมีปัญหาในเรื่องการมัดจำหรือว่าจะต้องจ่ายล่วงหน้าก่อนอะไรเงี้ยต้องไปดึงเงินหรือต้องไปหยิบยืมผู้คนรอบข้างเข้ามาจ่ายดังนั้นถ้าคุณรู้ณตรงนี้ดูดวงแล้วเตรียมตรงนี้เอาไว้เตรียมจัดการไว้ดีๆแล้วกันนะคะ มาเรื่อง สุขภาพกันบ้างสุขภาพและการเดินทางคุณได้ไพ่ราชาดาบได้ไพ่ราชาเหรียญ แล้วก็ไพ่ Six of Pentacles การเดินทางของคุณมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่ามีโอกาสที่เดินทางก็มีแต่ว่าคุณอาจจะปล่อยมันไปเพราะว่าไปทำมาหากินหรือว่าไปทำอย่างอื่นมากกว่าดังนั้นเดือนนี้เราเห็นว่าถ้าคุณจะเดินทางจริงๆอาจจะเป็นเพราะด้วย ขัดเสียไม่ได้ผู้ใหญ่ไปกับผู้ใหญ่เขาให้ไปแต่ไปเนี่ยต้องไม่ใช่ด้วยจุดประสงค์ของเรานะคะแล้วก็อาจจะสามารถเบิกตังค์ได้นะอันนี้น่าไปแต่ถ้าตั้งใจจะไปเที่ยวหรือไปเยี่ยมใครเดือนนี้เราว่า มันมี โอกาสมันมีการเดินทางแต่คุณน่าจะเลือกในโอกาสมันจะเข้ามาพร้อมๆกับงานที่น่าจะทำเงินให้คุณนะคะดังนั้น การเดินทางเดินช่วงนี้จะยังไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่หรือว่าการไปไหนมาไหนถ้าไม่มีสปอนเซอร์คุณจะต้องจ่ายเองค่อนข้างแพงอาจจะมีการเลื่อนหรือระงับเอาไว้ก่อนในช่วงนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้ตกลงเอาไว้แล้วอาจจะขอเลื่อนเพราะว่าจะต้องหาเงินมาโปะหรือว่าหางบมาจ่ายหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองงานอื่นเข้ามาอ๋อมันทำไม่ได้แล้วได้เงินไปทำอะไรที่มันได้เงินมากกว่าที่จะเดินทางจะเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นนะคะส่วนสุขภาพเมื่อกี้ขึ้นมาจริงๆไพ่ก็ขึ้นมาว่าโอเคนะค่อนข้างดีแต่ให้ระวังเรื่องน้ำหนักเกินหรือว่ากินอาหารบางสิ่งบางอย่างที่ เรียกว่าไม่ค่อยเป็นอาหารแพงแต่ไม่ค่อยมีคุณประโยชน์อ่ะอันนั้นทำอาจจะก่อให้น้ำหนักขึ้นหรือคอเลสเตอรอลสูงอันนี้ต้องระวังแต่ถ้าเป็นโรคอื่นๆจากเท่าที่เห็นพื้นฐานเดือนนี้ค่อนข้างดีนะคะทำงานหนักนิดหน่อยแต่ยังโอเคอยู่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักกันดีกว่า ความรักของชาวราศีกุมมาดูคนโสดกันก่อนนะคะคนที่โสดสนิท คุณได้ไพ่5ถ้วยเกิดอะไรขึ้น7โอ้แอบรักใครนะ7ดาบ แล้วก็ High Priestess ต้องบอกก่อนนะคนที่โสดอยู่เนี่ยบางคนไม่ได้โสดสนิทซะทีเดียวนะคะเป็นการโสดที่แบบแอบรักใครหรือว่ามีการคบซ้อนหรือว่าคนที่เข้ามาจีบเราเขาไม่ได้โสดซะทีเดียวหรือเขาไม่สามารถให้สถานะของเราได้ชัดเจนดังนั้นมันก็จะมีคนที่เศร้าโศกเสียใจไม่สบายใจเกิดขึ้นนะคะความสัมพันธ์ของคนโสดในช่วงนี้คนที่เข้ามาไม่ค่อยโอเคเลยไม่ว่าจะเข้ามาแล้วหรือกำลังจะเข้ามาดูกันอยู่ดังนั้นคุณต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่า ตัวเขาเองอาจจะ ไม่ได้คบเราคนเดียวหรืออาจจะมีตัวตนจริงๆมีตัวของเขาจริงๆอยู่แล้วหรือมันมีความสัมพันธ์บางอย่างมันไม่ค่อยเหมาะสมดังนั้นเนี่ยคุณก็เลยอาจจะ ตกอยู่ในวังวนแห่งความไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ต้องระมัดระวังแล้วก็ดูให้ดีส่วนบางคนเอาที่ถามว่ามีคนแล้วนอกจากคนที่ไม่โสดหรือว่ามีคนเจ้าชู้เข้ามาเนี่ยมีคนอื่นไหมไพ่บอกมันมีอยู่มีคนดีๆที่แอบมาชอบอะไรคุณอยู่แต่คุณดูไม่สนใจดูไม่ชอบเขาแล้วก็มองเขาในแง่อาจจะเป็นในแง่ร้ายหรือว่าคาดหวังคนอื่นนะคือไม่ได้ชอบคือรู้สึกว่าคนที่เข้ามาจีบคุณ หมายถึงว่า มันเข้ามาสองทางนะมันคนที่เข้ามาแล้วจริงใจกับคุณแต่คุณไม่ชอบ รู้สึกเด็กไปรู้สึกขี้เล่นไปไม่ใช่สเปคแต่ไอ้คนที่คุณกำลังชอบมากๆเนี่ยที่กำลังจะเข้ามาหรือเข้ามาแล้วเนี่ยคนนี้สเปคมากๆแต่ตัวเขาเองอาจจะไม่ได้โสดหรือว่าให้สถานะที่มันชัดเจนไม่ได้ หรือเรากำลังฝักใฝ่ใจของเรากำลังไปสนใจกับคนที่เขามีแฟนหรือคนที่ไม่ได้สนใจเรา มันจะเป็นความรักที่ไม่ค่อยสมหวังในเดือนนี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องเป็นแบบนี้นะ บางคนก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปลองมองเขาเรียกว่าเดือนนี้อย่าผลีผลามละกันอยู่โสดๆไปก่อนดีกว่าเราแนะนำว่าเดือนนี้ให้อยู่โสดๆไปก่อนถ้าคนเข้ามาดูให้ดีรอจังหวะแล้วก็เช็คทุกอย่างให้เรียบร้อยจะได้ไม่พลาดเนาะ คุณตัวคุณเองอาจจะไม่ได้ต้องการความรักมากสักขนาดนั้นก็ได้เราเรียกว่าแค่อยากได้บางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนคนอื่นจริงๆตัวเองเนี่ยค่อนข้าง complete การงานหน้าที่และทุกอย่าง happy อยู่แล้ว แต่มันขาดบางสิ่งบางอย่างอาจจะเหงาก็เลยอยากจะมีแฟนดังนั้นเช็คให้ดีว่าแค่เหงาหรือว่าชอบเขาจริงๆนะคะเดือนนี้อยู่เงียบๆไปก่อนนะดีที่สุด ส่วนคนที่คุยแล้วมี คุยกันแต่ไม่ได้มีสถานะนะคะมีคนคุยเดือนนี้ไพ่ขึ้นมาเป็น Seven of Wands Oh my gosh 6 แล้วก็ King of Pentacles 6 ไม้เท้าและ King of Pentacles ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ เรียกว่าไม่ให้สถานะก็จริง คุณคือ your favorite ของเขาอะนะคะ No, you are his favorite, his or her favorite ก็ได้ เป็นคนที่ฝั่งนั้นชอบที่สุด หรือว่าเหมาะสมที่สุด แต่ มันก็มีตัวเลือกเข้ามาให้เขาได้เลือกเต็มไปหมดเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่คุณ คุณก็เลยต้องพยายามคีปสถานะ พยายามที่จะ ฉันต้องเป็นที่หนึ่งตลอดเวลาถามว่าเป็นไหม เป็น แต่มันเหนื่อยจังเลย คุยกันดีไหม ดี ความสัมพันธ์พัฒนาไปเรื่อยๆนะ แต่เป็นการพัฒนาแบบ พยายามให้เป็นตัวเลือกให้ได้อะมันยังไม่ถึงจุดที่จะเป็นแฟนกันได้ชัดเจน ดีที่สุดในตอนนี้แล้วกัน ตัวเขาก็ค่อนข้างเปย์ค่อนข้างใส่ใจค่อนข้างดูแล แล้วก็ตัวเราเองก็ค่อนข้างที่จะทุ่มกับเขาเหมือนกันต่างฝ่ายต่างทุ่มให้กันนะคะ ต่างพยายามจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นยังไงแต่ว่าจะบอกก่อนว่าความสัมพันธ์ที่จะชัดเจนมันก็ค่อนข้างยาก เพราะว่าทั้งคุณและเขาอาจจะมีตัวเลือกอื่นมาเหมือนกันนะคะ ก็อย่างที่เหมือนอย่างคล้ายๆกับคนโสดเมื่อกี้เลย ค่อยๆดูกันไป ไม่ต้องไปเลิก ไม่ต้องตกใจเล็งสิ้นนะคะ พยายามพัฒนาแล้วก็ดูใจเย็นๆ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่ามันเป็นเขาเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่า เขาเข้ามาเพราะชอบเราหรือเพราะผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า แล้วเราเองที่คุยกับเขาเพราะว่าเราชอบเขาหรือแค่เหงา เช็คดีๆ ส่วนคนที่เลิกรากับแฟนไป แล้วก็กำลังรอว่าเอ๊ะเขาจะกลับมาหาเราหรือเปล่าไพ่ขึ้นมา3ถ้วยนะคะ3ถ้วย7เหรียญแล้วก็5เหรียญไพ่ขึ้นมาว่ามีโอกาสที่จะวนๆกลับคืนมานะคะ พากันต่าง move on กันเป็นวงกลมอยู่ แต่ถามว่าเป็นยังไงปัญหาที่เกิดขึ้นที่มันเคยเกิดขึ้นน่ะมันก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะคะเขาเรียกว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิก จะบอกว่าเลิกจริงๆไหมเลิกแล้วคุณก็วนกลับมาเลิกแล้วก็มีเรื่องที่ต้องให้ปรึกษาหารือ เลิกแล้วก็ยังมีอะไรบางสิ่งบางอย่างไปกดไลค์ไปตามส่องตามคุยกันอยู่เพื่อนก็ยังอยู่ในวงอะไรบางอย่างมันยังวนๆนะคะ ก็มีโอกาสที่ถามว่าจะกลับมาได้จะมีโอกาสได้คุยได้เจอไหมเขาเรียกว่าอยากคุยก็ได้คุย แต่ว่าจะกลับมาเป็นแฟนกันก็ลำบากอยู่เหมือนกัน มีบางโมเมนต์ที่แบบ เหมือนแฟนเหมือนเดิมเลย แต่มันก็ยังไม่ใช่ซะทีเดียวนะคะ ถามว่ามีโอกาสถ้าเขาจะกลับจะติดต่ออะไรไหมอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันมีใครบางคนในคู่ของคุณพยายามที่จะติดต่อพยายามจะคุย แต่อีกฝ่าย ignore นะคะ เราไม่แน่ใจว่าเป็นตัวคุณหรือตัวเขาที่พยายามที่ ignore ทั้งคู่ แต่มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามสะกิดแล้วเธอกลับมาคุยกันสิหรือฝากเพื่อนมาบอกหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ไม่ ก็ฝ่ายหนึ่ง ทำเป็นเงียบไม่สนใจนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะมาดูคนที่มีแฟนกันบ้าง คนที่มีครอบครัว คนที่มีครอบครัวนะคะ หรือว่าคนที่รักกันมีแฟนแล้วไพ่บอกว่าความสัมพันธ์เดือนนี้ไม่ค่อยโรแมนติกเลยแต่ไม่แย่นะ มันเป็นความสัมพันธ์เหมือนอยู่ห่างไกลอ่ะ มันอยู่เหมือนสมมุติว่าเดือนนี้มีโอกาสคุณอาจจะเจอกันแล้วก็มีเกณฑ์ที่ต้องห่างกันออกไปอีก หรือว่าต้องไปทำภารกิจหน้าที่ของตัวเอง มีการมา สมมุติว่าอยู่ห่างไกลกันก่อนนะ ก็เจอแล้วก็ไปทำงานแล้วก็กลับมาเจอกันอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ประมาณนี้ เดี๋ยวสุข เดี๋ยวเหงา เดี๋ยวทุกข์อยู่ แต่ถามว่ารักกันดีไหม ไพ่บอกรักกันดีมาก The Lover ขึ้นนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน หรือแม้กระทั่งว่าถ้าคุณอยู่บ้านเดียวกัน หรืออยู่ใกล้กัน ก็ด้วยภาระการงานหน้าที่บางอย่าง มันก็จะเป็นการแบบ คุยกันไม่ค่อยได้เจอหน้า หรือว่าไม่ค่อยได้มีใช้เวลาร่วมกันสักเท่าไหร่ ต่างฝ่ายต่างไปทำกลับมาเจอกันแป๊บเดียวชั่วโมง2ชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยได้ใช้เวลาโรแมนติกร่วมกันสักเท่าไหร่ มีการเท็กซ์ มีการพูด มีการส่ง message ทิ้งไว้ ไปทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็จริง แต่ว่าจะมานั่งคุยกันจริงๆไม่ค่อยมีเวลา แต่ถามว่ารักกันดีไหม ความสัมพันธ์ยังดีค่ะ ยังรักกันหวานแหววต่างฝ่ายต่างทำเพื่ออนาคตนะคะ ด้วยกัน นานๆก็แวะมากินข้าว นานๆก็ส่ง message ทิ้งเอาไว้ รักกันดี แค่ไม่ค่อยได้เจอหรือไม่ค่อยได้คุยแบบซึ่งซึ่งหน้า แค่นั้นเอง เดือนนั้นเดือนนี้สำหรับคนมีคู่ไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้ามันมีปัญหาอยู่ ไม่ว่าจะปัญหาเรื่องอะไรก็ตาม ด้วยคำพูด ด้วยทรัพย์สินเงินทอง ด้วยการที่อะไรต่างฝ่ายต่างเงียบ ไพ่บอกว่า มันก็ โอเค คุณอาจจะมีปัญหาแล้วไม่คุย ปัญหามันเกิดจากการมีปัญหาไม่คุยเรื่องเงิน หรือพูดอะไรไม่ถูกใจก็ต่างเก็บต่างทำเป็นเงียบ แล้วก็มันคงจะดีขึ้นสักวันคาดหวังอย่างนั้น มันอาจจะดีส่วนหนึ่ง แต่ว่าไพ่บอกว่ามันจะมีในเดือนนี้คุณจะมีโอกาสได้เคลียร์ได้คุยได้พูดต่อหน้าและครอบครัว แล้วก็จะสามารถ คุยกันได้อีกครั้งหนึ่งจะปัญหาจะสางได้ แต่คุณต้องคุยกันนะ เรื่องบางเรื่องควรเงียบถูกต้อง แต่ไม่ใช่ทุกเรื่องนะคะ แล้วก็ระวังก่อนจะพูดขอให้คิดดีๆ ไม่งั้นมันจะทำให้เกิดปัญหาได้ แล้วยังไง แล้วก็ถ้าเกิดคุณมีอะไรภาระร่วมกัน เดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันค่ะ การกินข้าวร่วมกันสักมื้อ การทำกิจกรรมบางอย่างที่เคยทำร่วมกัน จะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น นะคะ ปัญหาไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่เลย ทีนี้มาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไร ชาวราศีกุมเดือนนี้ไพ่บอกว่า you are not afraid ทำได้เลย คุณเป็นคนเก่ง คุณอยากจะทำตอนนี้นะคะ ความน่ากลัวมันอยู่แค่จินตนาการของคุณ คุณคิดว่าเขาน่ากลัว เขาก็จะน่ากลัว แต่ว่าจริงๆแล้วไม่หรอก คุณเท่าๆกันนั่นแหละ สู้ทำเลยนะคะ ลงมือได้เลย แล้วก็ไพ่บอกว่าถ้าไม่ไหวจริงๆ seek an expert เดือนนี้นะคะ คุณอาจจะต้องการผู้ช่วยหรือว่ามีคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องทั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานสุขภาพความรักอะไรอย่างเงี้ย ดี แล้วก็อย่ากลัวที่จะปรึกษา อย่ากลัวที่จะบอกคนอื่น บางทีการเก็บเงียบไม่ใช่ทางออกนะคะ คุณคิดคนเดียวไม่ไหวหรอก แล้วก็ ถ้าได้คำตอบแล้วลงมือได้เลย เดือนนี้เป็นเดือนที่ขลุกขลักวุ่นวาย แต่ เดี๋ยวช่วงประมาณปลายเดือนฟ้าเปิดคุณจะสามารถจะจัดการสางปัญหาทุกอย่างได้นะคะ เอาล่ะ มีอะไรยังไง เขียนบอกใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันเดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ